แล้วตอนนี้พากูไปเปลี่ยนชุดมันกูจะถือศีลเมื่อ
สินน่ะเอาดี
เออกูก็มานานๆทีขอสนุกหน่อย
ๆแล้วพี่โดนบัฟนะ
เดี๋ยวก็รู้
อย่าไปหลุดกับใครนะพี่อ่ะ
เออไม่หลุดหรอก
บอกกูกระทืบแน่บ้านอยู่ไหนไอ้เด็กเหี้ยอะไรไม่เอานะ ไม่เอานะ
พี่ตูนอยู่ฝั่งไหนอะพี่ตูนอะเดี๋ยวเข้ามาดูเฉย
นี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอยู่ฝั่งนู้น
โอเค
รอเล่น
ไม่อย่าเลยอย่าเลย
โอเค
โอ๊ย
ใครมาวะใครมาวะ
ใครห้าม
จ
ไหน
เฮ้ย
ตูนเหรอ
เฮ้ย
ตูนเหรอ
ตีนเปล่ามาเลย
อุ้ย
ป่ะ
เฮ้ย
พี่ตูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตูนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เล่นแล้วว่ะ
ลงทุนเฉยเราเล่นแล้ว
ไม่กูเป็นทนายเฉยกูอยากรู้มันเกิดอะไรขึ้น
โอเคโอเคไอ้เหี้ยอย่าไปแทงเขานะ
พี่
ไม่อย่าไปแทงเขานะกูไม่รู้ว่าท้อง
ไม่ช่วยนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูมา
เออ
สอบถามข่าวเฉย
อ่ะพี่อยากรู้อะไรพูดมา
ตีเล่าเลย
ๆกูต้องถามด้วยเหรอ
อ่า
มึงก็เอาแบบรวบรัดเลยรวบรัดเลย
คืออ้วพยายามคุยกับ jak แล้วไอ้เรื่องที่มันคาราคาซังกันมาตั้งหลายรอบตั้งแต่อ้วจะออกแก๊งครั้งนู้นแล้วพี่จำได้ไหม
แล้วนี่พวกมึงไปถือศีลกันมาเหรอ
ไม่ได้ถือศีลเนี่ยไปตลกแล้วจะเล่าแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เล่า
เออ พอทีนี้มันก็ยังเก็บคิดในใจอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เคลียร์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็พยายามคุยขอโทษแล้วทุกอย่างแล้วทำทุกวิถีทางแล้ว ในตัวคนคนหนึ่งจะทำได้อะสุดท้ายมันก็เลือกที่จะออกแก๊งโอ้ก็เลยไปปรึกษาลุงว่าต้องทำไง ลุงก็บอกว่าต้องใช้วิธีดั้งเดิมที่เรามีมา ก็คือจะออกก็ต้องตายอ่ะ เท่านั้น
ใครตายอ่ะ
ไอ้ jak ต้องตาย แต่ฟังก่อนนะว่า อัวก็ต้องทำในเจตตรงนั้น เพราะว่าอัวจะทำให้มันรู้ว่า มึงจะออกไม่ได้อีกแล้ว เอออาจจะออกไม่ได้อีกแล้ว ถ้ามึงไม่ได้ความเห็นจากลุงหรือว่าใครจะตัดสินใจเองอย่างเงี้ย ไม่ได้ ถ้าลุงตัดสินใจให้ออกก็คือ อันนั้นคือคำขาด อย่างเดียวที่จะทุกคนจะยอมรับได้อัวก็เลยตัดสินใจไปแทงมัน แต่อัวรู้ตัวเองอยู่แล้วว่า
ว่า
ยังไงก็ไม่เออ
คือ
ว่าแค่เตือนสติ
เนี่ยกูถามว่าไอ้คำว่ายังไงก็ไม่เอ๋อนี่คือ ไม่มีฝีมือทำให้เขาเอ๋อหรือไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาเอ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ตั้งใจใช้คำนี้ดีกว่า รู้อยู่แล้ว
และอันนี้มันจะจบตรงไหนวะ
จะจบมันไม่ได้อยู่ที่อัวครับ อยู่ที่มัน
ไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องสองคนมันก็ต้องอยู่ที่สองคนเดี๋ยววะ
มันไม่กลายเป็นสองคนแล้วพี่ดูสินะ
ไม่หมายถึงว่าต้นเรื่องไงมันคือมึงไม่ใช่เหรอ
ต้นเรื่องแล้วไงต่อพี่
ก็เวลาจะจบมึงจะพูดว่ามันไม่ได้อยู่ที่มึงแล้วหมายความว่าไงหมายถึงว่าอยู่ที่ทั้งหมดตรงนี้เลยถูกไหม
มันอยู่ที่อารมณ์ ว่ามันจะเบาตอนไหนถ้ามันเบาตอนไหนมันพร้อมคุยเมื่อไหร่วันนั้นเองแหละ และคนที่ยืนข้างๆตรงหน้าพี่ข้างหลังพี่นะตรงเนี้ยคืออูไม่ได้ไปดึงเขามานะไม่ได้ไปปลุกปั่นแล้วก็ว่าเชิญชวนเขามานะเขามาเองนะ สักคนเลยนะอูไม่ไปเชิญชวนใครเขามานะ
แล้วตอนนี้ฝั่งไอ้แจ็คมีกี่คนอ่ะ
ผมไม่รู้อ่ะเยอะอ่ะเยอะไปหมดอ่ะ แต่ว่าอูก็บอกก่อนนะอูไม่ได้ชวนพี่นะ
เออรู้แล้วนี่ตีกันไปถึงขั้นไหนแล้ว
ก็ไปละหนึ่งเมื่อวาน
ใครเอ๋อ
เนี่ยตัวนี้หัวขาวมาดี
ครับพี่
อะไรวะ
เมื่อวาน
งานวันนี้มึงก็ต้องไปเอาคืนใช่ไหม
เมื่อวานมีอยู่3 คน
3-7
ใช่
อ๋อก็แปลว่ามีคนที่ไม่ได้เลือกข้างไม่ได้มายุ่งกับสงครามนี้ด้วยถูกปะ
มีไหมอ่ะมีปะวะ
ต้องมีแต่ปกติพวกเราเยอะกว่านี้
นะตอนนี้เนี่ย
มีไอ้เซิร์กอ่ะ ไอ้เซิร์กกับลุงอ่ะ แล้วก็โรเบิร์ตปะยูเป็ด
ใช่ครับ
ไอ้จุกอ่ะ
ไอ้จุกไอ้เนิร์กอ่ะ ไอ้เนิร์กด้วย
ใช่พี่ยังอ้าวแล้วจุกไปไหนแล้ว
จุกคิดอยู่เดินไปเรื่อยๆมันบอกจะเดินคิดไปเรื่อย
ไปไหนแล้วอ่ะ
สุดขอบ map
เอ้ยนี่ใครเนี่ยหน้าคุ้น
ๆเดี๋ยวกระทืบให้ด้วย
เอ้ยพี่โอม
ใจเย็นใจผมโดนกระทืบมาทั้งวันแล้วพี่ เห็นมาดีมันโดน
ไม่มึงเล่นอย่างนี้มึงก็ต้องแบบ ไปคุยแบบเฮ้ย สรุปว่ามึงจะแบบ จะเจอกันแบบไหนอะไรเงี้ยให้มันมีกติกาหรือว่าจะได้มีตอนจบมันต้องมีบังคับให้มันจบเดี๋ยววะ
ไม่เคยมี มันไม่มีอยู่แล้ว มัน
มึงอยากให้มันมีปะล่ะ
ไม่เอาดีกว่าถ้าต้องคุยกับมันอ่ะเพราะว่าไม่คุยกับมันอ่ะเพราะว่ามันไม่ไหวอะพี่คำพูดแต่ละคำแม่งโคตรแรง
ก็แบบว่ามึงมานั่งข้างนึงไอ้แจ็คมานั่งข้างนึงแล้วมันก็พูดใส่หูกูแล้วกูหันไปบอกมึงมึงพูดใส่กูหันไปบอกมันเอาปะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
เอาไอ้เหี้ยไม่อยาก
พี่ก็รู้ไม่พี่ก็รู้มันดีไม่โอ้คุยแล้วไม่ใช่ไม่คุยคุยอย่างดีแล้วผู้ใหญ่ก็อยู่กันเยอะพี่เปาก็อยู่ พี่โอมก็อยู่
นี่โดนจับ
ลุงทอมก็อยู่ โอ้คุยแล้วคุยอย่างดีอย่างดีและถี่ถ้วนด้วย
แล้วเคยลองคุยอย่างกูว่าอย่างกูคุยอย่างไม่ดีนะไม่ใช่คุยอย่างดี
อาจจะไม่ดีขึ้นก็ได้พี่ไปคุยอ่ะ
ไม่เป็นไร
พี่ตูนจะรอคุยไหมล่ะพี่รอคุยไหมล่ะครับพี่
เนี่ยคุยกับไอ้ตีกันก็ได้ครับจะได้รู้ว่าเขายังไง
ไอ้จี
แต่จริงๆก็ควรจะตีกันให้สุดไปก่อนแล้วค่อยคุยนะมันได้ระบายอารมณ์หน่อยใช่ป่ะ
จีต่อยพี่ดิ
บัก
คือว่าก็โมโหแทนเมื่อวานโมโหแทนได้มาดีเหมือนกันนะที่มันโดนอุ้มพยายามช่วยแล้ว
พี่ลองต่อยผมหน่อย
เฮียกูจะโอ้โหต่อคิ้วอีก
แล้ว
ดึงแล้วกูจะตี
แล้วมันลำบากตรงที่ว่า ใครมาวะ
พี่ก็รอต่อคิว พักใหญ่นะผมบอกให้ถ้าไม่ทำวิธีนะ
รถคันนั้น
ดึงตรงไหนนะดึงไงนะ
ตะจุก
ดึงใส่แลนหลังพี่หลังคอม
แล้ว stream หลุดปะ
หลุดดิ
มันลำบากก็คือการอุ้มมันมีเคสไงพอมีเคสปุ๊บมันรู้ว่า คนที่เราอุ้มอ่ะกดตอนไหนถ้ากดปุ๊บมันก็แค่ไปที่อื่นในที่ที่แบบหักล้างกันอ่ะซึ่งมันเดาใจยากเข้าใจไหมพี่ มันก็เลยแบบเป็นผลทำให้เมื่อวาน พยายามช่วยเต็มที่แล้ว ช่วยไม่ได้
นี่ใช่ป่ะไอ้จุกที่บอกว่าไอ้ตัวต้นเหตุคือไอ้เฮียจุกนี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้เลย
เอาก็เมื่อกี้ตีเพิ่งบอก
แต่ความคิดผมเปลี่ยนแล้วตอนนี้ความคิดผมเปลี่ยนแล้ว
ยุ่งไปแล้วจุกจะบอกว่าไม่ยุ่ง
ความคิดผมเปลี่ยนมากเลยตอนนี้เพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมหวังดีกับมันแล้วมันกลับบอกว่าคำหวังดีของผมอะคือการทำร้ายมันอะความคิดผมเปลี่ยนมากเลยตอนนี้ผมก็เลยแบบ มันก็ไม่ได้น่ามองมันก็ไม่ได้มองผมแบบเป็นคนที่อยู่ใกล้มาแล้วตอนเนี้ยเข้าใจปะ
มันไม่ได้มองมึงเป็นคนตั้งแต่แรกแล้วรู้เปล่า
ไอ้มาดีในคุกตอนในคุกอะตอนที่มึงเจอไอ้จุกกับไอ้แจ็คก็ยังไงนะไอ้จุกมันทำอะไรนะ
ก็คือ อันนั้นคือผมว่าโดนจับไปใช่ไหมแล้วจุกก็โดนจับมาต่อ แล้วพี่ Jackeyy ก็โดนจับมาแล้วผมก็ไปตีกับพี่ Jackeyy พี่ Jackeyy ก็ตายแล้วจุกก็วิ่งมาตีผม อันนี้ผมเข้าใจอยู่ว่ามันตีเพราะอะไรมันอาจจะแบบเห็นผมฆ่าพี่ Jackeyy มันเลยมาตีผมแต่ว่าผมแค่เคืองฉับตรงไอ้เลเวลล่างเฉยๆที่มันมาแทงผมอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้ทำอะไรใครเลยแบบ เราแค่ไปเอาของอ่ะ
ใช่
ผมจะหยุดยั้งการห่อพวกพี่ไงผมไม่
อย่าเป็นยาอ่อน
ไอ้อย่างงี้แปลว่ามึงเจอไหนมึงก็ตี
ผมพูดความจริง แล้วที่ผมตีในคุกอ่ะเพราะว่าอะไรไอ้มาดีลงมาพร้อมกับผมไม่แทงมันด้วย ไอ้แจ็คไล่ตีไอ้มาดีความคิดผมอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าถ้าใครยืนอยู่อ่ะใครชนะผมก็ต้องเข้าไปอ่ะ
แล้วทำไมกูไม่เห็นมึงตี Jackeyy เลย
มึงใช้หมัดใช่ไหมใช่ไหมนี่แหละ อ่ะเถียงดิ
มาตรฐานมึงอยู่ไหนวะ
อ้าวแล้วผมแทงไอ้มาดีผมแทงตายไหม
ก็มึงแทงไม่ตายเพราะมึงโง่ไง
ไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ย
มันไม่เกี่ยวตอนนั้นความคิดกูกับไอ้มาดีก็คือ
ไม่นี่กูฟังตั้งแต่จุกมากูฟังตั้งนานมีเรื่องจริงเรื่องเดียวนะเรื่องที่ไอ้จุกโง่เนี่ยแหละ
กูเห็นมึงโดนอุ้ม
พี่เดี๋ยวเราสั่งคือเลข2ไหมพี่ตี
ไม่ก็คือพี่อะไรแล้วผมได้อะไรจากตรงนี้ถ้าผมมาอยู่ตรงนี้ผมถามจริงผมได้อะไร
แล้วมึงตัดสินใจยังไง
ต้องการอะไรต้องการอะไร
ผมไม่ได้ต้องการอะไรตอนแรกอะผมอยู่กลาง
อะไร
ใช่ไหม
แล้วตอนนี้อะยังไง
แล้วผมอยู่กลาง
ตอนเนี้ย
แล้วคนที่กลางมันพูดไปอะไรมันก็ไม่ได้ฟังอ่ะมันก็แทงผมอยู่ดีอ่ะ
มึงกลางจริงป่ะถ้ามึงกลางจริงมึงก็ต้องไล่ฆ่า Jackeyy เหมือนที่มึงไล่ฆ่ากูดิ
กูไล่ฆ่าไอ้สัตว์แต่มึงไม่เห็นมุมมองกูไงโง่
โอ้โหไล่ฆ่า
ไม่
ไอ้เนิร์ด
โกกับเหี้ยอะไรมึงใช้หมัดต่อย
ไอ้เนิร์ดตอนที่กูอยู่ในบ้านกูเอาไม้ตีกันปะ
หมัดมีด
อันนี้วันนี้อันนั้น
วันนี้เลยวันนี้ด้วย
อะไรยังไงกู
ก็มันวันนี้ไง
อะไรมันก็จบมัน
หมายถึงวันก่อน
วันนั้นมึงต่อยป่ะ
เบอร์
ต่อยไป
โอ้ยเหี้ย
ปัจจุบันเลย
มึงไม่ต้องมาคุยแล้วเอาตอนเนี้ยเอาไงตอนเนี้ยมึงอะตัวมึงอะ
ตัวมึงตอบเลยตอนนี้สรุป
มึงเกลียดมาดีเปล่ามึงเกลียดมาดีมากกว่า jack ไง
ขออาหารนะไม่เกลียดใครทั้งนั้นอ่ะไม่ได้เกลียดใครเลยเรื่องเนี้ย
โอ้ยเหี้ย
เรียกอะไรจุกเรียกอะไร
ชุดดำชุดดำ
เดพี่เดพี่เดพี่ตีพี่เด
โอ้ยเหี้ย
เดยังไงเนาะ
เกือบเป็น spy แล้วตัดแต่ชุดดำโผล่มา
จุก
ยังด่ากูแน่
ไอ้เนิร์กกู mark ไว้เลย
พี่เดพี่เดเขาเลือกตามผมพี่ตี
ไอ้จุกแล้วมึงจะเอายังไงเดี๋ยวบอกกูดิ
ผมก็บอกแล้วนะเว้ย
เด
ผมยังโดนแทงเลยอ่ะผมอยู่กลางอ่ะ
ดูดิดูมันทำ
ไม่มีไม่มี
พี่เดมอน
ไม่เขาแทงพวกกลางเพราะอะไรเพราะว่ามึงอ่ะไปอยู่ไหนเขาจะฆ่ามึงคนเดียวทีแรกอ่ะคือเป้าหมายพี่ Jackeyy คือเขาจะฆ่ามึงเขาไม่เอามึงแล้ว
เขาแทงหมดเลยนะพี่ตีเขาแทงยันนาอันเนี้ย
น้าโดนแทงเหรอ
ใช่น้าโดนก็โดน
น้าบอกว่าน้าก็ไม่เลือกเหมือนกัน
น้าโดนน้าโดนน้าโดนนี่ไปใส่ตู้
น้าไม่เลือกแต่น้าโดนเลยเหรอ
เขาแทงหมดเลย
โดนเสิร์ฟ
โอเค
โดนเสิร์ฟไปแล้ว
ไม่มีไม่เลือกอยู่แล้วพี่สมก็บอกแล้วเล่น airdrop เสร็จอะ
แต่ผมก็โดนละตอนแรกอะผมก็ใส่ชุดนี้แหละเข้าไปพี่สมก็อารมณ์แบบเซลล์อะแล้วเองเลือกข้างแล้วเหรอ
เหรอ
จริงมันไม่เลือกก็ได้ก็ไปทำอะไรดิหาอะไรทำ
เมื่อกี้ก็ทำอยู่แต่น้องเนิร์ดเรียกมาก็เลย
ไอ้จุกตัวมึงอะสรุปแล้วว่าไงจุกไหนบอกให้กูฟังดิ
ผมรับ
เออ
ตอนแรกผมไม่อะไรอยู่แล้วไงตอนนี้ผมความคิดผมเปลี่ยน
อะไรยังล่ะแล้ว
สรุปมาสิเออ
พี่ไม่อะไรนะพี่ไม่อะไรพี่
ผมก็ไม่อะไรผมไม่
ไม่มึงฟัง
อะไร
มึงฟังกู
ก่อนไม่ได้โอเคโอเคใจเย็นดิ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นนะ
ชาติหมา
ตลก
ลกเอางี้
ตกลงไม่อะไรนี่มันอะไรหรือเปล่าวะงงไปหมดแล้ว
ทุกคนตัดสินใจแล้วกันใครที่เคยโดนไอ้จุกแทงหรือว่าไอ้จุกกระทำอะไรไม่ดีก็คิดเอาว่ามัน
ก็เรื่องตังค์พี่ผมไม่คิดอะไร
มันให้มันไปเลยงั้นนะ
แต่ผมเข้าใจอยู่ว่าพวกพี่แบบเห็นผมอยู่กับ jack บ่อยใช่ไหมล่ะแต่ความคิดผมมันไม่ใช่ก็พูดได้ฟัง
มึงพูดแค่หรอก
ไม่มึงสรุปไปเลยไม่ได้
สรุปได้ไหมอ่ะ
ตัดจบเลยเอาแบบเอาละครตอนจบเลยจุก
นั้นผมเอาจริงละ
ร้านเสื้อไปว่าอยู่สีไหนไป
ผมอยู่ศรีสะเกษ
ไป
ไปทะเลทะเล
ไปทำให้ไปตายดิ
ไอ้นี่เดี๋ยวกูเอง
ไปตายดิ
สีไหนก็ไป
ดูแม่งดิมันไม่ไหวจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปเจอพี่สม
มันจริงจังอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ไปเนี่ยไปเนี่ย
แบบว่า
ไปเจอพี่สมที่ไหน
ถ้าแบบไม่ไหวก็น่ะ
เอาคันนี้ไปเหรอ
นานแล้ว
ไม่กูบอกมึงก่อนนะถ้ามึง
พี่ว่าจะไปเอารถกับแกที่
กูไม่คุยแล้วนะถ้ามึงไปตรงนี้แล้วอ่ะ
ไปอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วนะ
ไปเติมมันก่อนไปเติมมันก่อน
พี่บอกกูไม่ว่างคุยกับมึงแล้วนะกูต้อง
ไปเติมน้ำมันก่อนรอก่อนนะรอก่อนนะเติมมันก่อน
936 936
ไม่ไหว
แล้วผมโดน
ไปนอนก่อนนะรีโหลด
ไปรีโหลดเนี่ยตรงเนี้ยไปรีโหลดกันนะ
แล้วตอนนี้พากูไปเปลี่ยนชุดมันกูจะถือศีลเมื่อ
สินอ่ะเอาดี
ๆกูก็มานานๆทีขอสนุกหน่อย
พี่โดนอุ้มนะแล้วพี่โดนบัฟนะ
เดี๋ยวก็รู้
ปืนไม่โดนหรอจริง
เดี๋ยวใส่หน้ากากด้วยเขาจะได้จำไม่ได้
รู้เรื่อง
อันนี้หาเรื่องเนี่ยหาเรื่องอยากมีเรื่อง
ไม่ต้องให้โดนก่อนไง
อย่าไปหลุดกับใครนะพี่อ่ะ
ไม่หลุดหรอก
บอกกูกระทืบแน่บ้านอยู่ไหนไอ้เด็กเหี้ยอะไรไม่เอานะ ไม่เอานะ
พี่ตูนอยู่ฝั่งไหนอะพี่ตูนอะเดี๋ยวเข้ามาดูเฉย
แหละอยู่ฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอยู่ฝั่งนู้น
โอเค
รอเล่น
ไม่อย่าเลย
โอเค
เอาพาไปเปลี่ยนชุดหน่อยเด
แป๊บนึง ไปเดี๋ยวทุกคนรีโหลดหรือทำอะไรพร้อมนะเดี๋ยวพาไปตูนเปลี่ยนชุดกัน
รีโหลดแล้ว
รีหมดละรีหมดละ
อยากไปเอารถอ่ะ